สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับ พี่น้อง สุผู้สุคนด้วยกันครับ ได้มาเปลี่ยนชุดครับ พร้อมสิออกเดินทางสู่ทุ่งนา ทุ่งนาของเราครับ ได้จักรยานคู่ใจ ออกเดินทางแล้วครับ ไปไหนไปได้ไปทุกที่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็บรรยากาศก็ดีดีครับ เพื่อนๆทุกคน พี่น้องครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกคนครับ บรรยากาศก็ดีดีฝนก็ ตกมาแล้วครับตกช่วงเช้าครับ สองของทางก็มีต้นไผ่ต้นไม้ใหญ่เนาะ ร่มรื่นเย็นดีครับ อากาศเป็นวินาเดินทางครับน่าไป ทุ่ง ไร่ทุ่งนา ทำงานครับ เกี่ยวหญ้าเกี่ยว ออกจากเขาเนาะครับเนาะ น่าไปเฮ็ดครับเพราะว่าอากาศมันดีครับอากาศมันบ่ร้อนนะครับเนาะ กลับมาทางนี้ก็เห็นควายครับ ควายฝูงบักใหญ่ครับควายเขาเจ้าเนาะครับเนาะ เป็นคอกควายในข้างนี้ครับ ทางก็ดีดีครับพี่น้อง ทางไปไร่ไปนาไหม เพื่อนๆ ทางยางบักตอยนะครับเด้อ ทางเส้นนี้มันไปสู่บ้านนั้น อีกหมู่บ้านหนึ่งครับ มันก็เลย ทางสิ สะดวกสบายนะครับ ทางลาดยางแล้วก็ ทางเทคอนกรีตเนาะครับเนาะ สองข้างทางก็มีแม่น้ำ น้ำเต็มไร่นาครับเต็มคอกงัวเขาเจ้าครับ ว่าเขาเจ้า บ่ได้ปล่อยน้ำออกนะครับเนาะมันก็เลยขังก็เลยเป็น น้ำเต็มอยู่ตลอดนะครับเนาะ เดินทางก็ใกล้จะถึงแล้วครับ ไปเรื่อยๆกับจักรยานคู่ใจครับเพื่อนๆพี่น้องครับ กลับมาถึงสองข้างทางนะพี่น้องเนาะเพื่อนๆเนาะ มีต้นถั่วดินต้น ข้าวโพดเนาะครับเนาะ เขียวงามครับ ทางเขานาแล้วครับพี่น้องเพื่อนๆสุขคนครับ เจอทางหินแล้วครับ ทั้งตมทั้งหินครับ สมกันไปเนาะครับเนาะ อยากไปยากแน่ครับ แต่จักรยานมันก็ไปได้นะครับเนาะ มันบ่หนักคือจั่งรถใหญ่ครับ รถใหญ่ก็ขี้ตมหลายครับ มันบ่ติดขี้ตมดอกครับ มันไปง่ายครับ ถึงที่แล้วครับ ถึงจุดหมายแล้วครับ ใต้ต้นบักขามเทศครับ เพื่อนๆ พี่น้องครับ ใต้ต้นบักขามเทศแล้ว ถึงจุดมุ่งหมายที่ไปทำงานแล้วครับ
เดินออกไปเบิ่งหม่องที่สิไปเกี่ยวหญ้า
สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ท้ายคลิปแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป ถ้ามักหรือชอบก็ขอให้กดไลค์ คอมเมนต์ ติดตาม กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อสิมีกำลังใจให้ทำคลิปดีๆ ต่อไป ขอบคุณพี่น้องเพื่อนๆ ครับ